สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำไก่ทอดกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ อันนี้เราเตรียมไก่ เอ่อ แล้วก็หมักด้วยน้ำปลาอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบนะคะ ทุกคน ดูเด็ก เด็กอาจมาช่วยทำด้วยนะคะทุกคน จากนั้นนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไป รอน้ำมันเดือดนะคะ พอน้ำมันเดือดได้ที่นะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปค่ะ อันนี้เป็นเมนูเด็กตอน เอ่อ วันหยุดนะคะ เช้าวันเสาร์ ลูกรักชอบกินไก่มากเลยค่ะทุกคน บ้านอื่นเป็นเหมือนกันไหมคะ อาหารอย่างอื่นเขาก็จะไม่ค่อยกินค่ะทุกคน ก็เลยต้องทำไก่ แล้ววันนี้เธอก็บอกว่าทำไก่ทอดให้หน่อย เพราะว่าผมอยากดูว่าแม่ทำยังไง รัฐก็เลยต้องทำให้ลูกดูนะคะ ก็เลยมาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะทุกคน เราก็จะเอาไก่ใส่ลงไปนะคะ ไก่ที่หมักก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่ใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียวค่ะทุกคน คือใส่น้ำปลาเสร็จก็ใส่แป้งเลยนะคะ มันรสชาติมันจะพอดีไม่ต้องหมักนานนะคะทุกคน เพื่อนๆลองไปทำกินดูนะคะ เด็กจะชอบกินมากเลยค่ะ ผงชูรสผงนัวรสดีอะไรไม่ต้องใส่เลยนะคะ ส่วนแป้งทอดกรอบเราจะใช้แป้งอะไรก็ได้นะคะ รัดลองทำอะไรคืออร่อยหมดค่ะ แต่ของรัฐจะเน้นไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่ามันเป็นของเด็กๆไม่ชอบกินเผ็ดค่ะทุกคน ในระหว่างรอแล้วก็จะเอาฝาหม้อมาปิดไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ความร้อนมันทั่วถึงนะคะ ไก่จะได้สุกแบบสวยงามนะคะทุกคน สูตรใครก็สูตรใครนะคะ มันไม่ตายตัวกับการทำอาหารนะคะ ในระหว่างรอนะคะ เราเอาได้ที่แล้วเราก็จะยกฝาหม้อขึ้น เริ่ม เริ่ม เริ่มสุกแล้วค่ะทุกคน เริ่มเหลืองแบบสีหน้าทานแล้วนะคะ แล้วก็จะกลับด้านแล้วก็ปิดฝาอีกสักรอบหนึ่งนะคะทุกคน เราต้องคอยดูนะคะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะไหม้ก็ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าไก่รัดแบบทำเป็นชิ้นเล็กๆบางๆนะคะ ไม่ได้ทำเป็นชิ้นใหญ่ เราจะเลาะเนื้อออกจากขาไก่นะคะ มาทอดแบบนี้เลย เพราะว่าเด็กจะได้กินไวๆค่ะ ทันใจ จากนั้นก็จะเอามาพักสะเด็ดน้ำมันนะคะทุกคนอันไหนที่ยังไม่สุกหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เป็นไงคะ น่าทานไหม ถูกใจเด็กมากเลย ลองทำดูนะคะที่บ้าน โอเคนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ